สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภูมิศาสตร์ วันนี้เป็นคาบเรียนที่ สิบหก ค่ะ เรายังอยู่ในห้องเรียนธรรมชาติกันอยู่นะคะ ค่ะ ก่อนเรียนเรามารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งที่จะต้องมีเอาไว้ดูแลสุขภาพนะคะ ลูกๆลองเดาซิว่าต้นอะไร ค่ะ เป็นต้นไม้ที่ ทางการแพทย์ในประเทศไทยบอกว่าสามารถรับประทานต้านโรคไวรัสโคโรนาโควิดได้นะคะ ต้นกระชายนะคะ กระชาย ค่ะ เชิญชวนให้ลูกๆปลูกไว้ใช้นะคะ ยามจำเป็นนะคะ ดูกระชายไปแล้ว คราวนี้ดูไม้ประดับในสวนทำให้เราเจริญหูเจริญตานะคะ ค่ะ คราวนี้เราจะไปเข้าบทเรียนของเรานะคะ ค่ะ มากันแล้วนะคะ ใครยังไม่มาก็มานะคะ พร้อมแล้วนะ ค่ะ เข้าบทเรียนของเรากันนะคะ คาบเรียนที่ สิบหก ค่ะ วันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยที่ห้า ลูกๆเปิด หนังสือไว้ได้เลยนะคะ เรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เราจะเรียนเนี่ย มีหลายเรื่องนะคะ คุณครูก็จะนำเสนอทีละเรื่องสองเรื่องนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเราเรื่องแผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหว ภาษาอังกฤษบอกว่าอะไรคะ earthquake นะคะ earthquake นะคะ แต่ถ้าใครจำไม่ได้ จำว่าไงรู้ไหมคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาเราเนาะ เราจำไม่ได้เราก็จำบอกขนมเค้กไปก่อนนะ อะไร N S S S เค้กแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะจำได้ว่าเป็น earthquake นะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่าสาเหตุ มาจากสิ่งใดนะคะ สาเหตุการมาจากนะคะ การเคลื่อนตัวแบบฉับพลันของรอยเลื่อนมีพลัง คือมีรอยเลื่อนในโลกใบนี้อยู่มากมาย ก็มีการเคลื่อนตัวแบบฉับพลันนะคะ ฉับพลันทันด่วน และอีกเหตุหนึ่งก็คือมาจากการ ปะทุของภูเขาไฟอย่างรุนแรง นะคะค่ะ ถ้าก่อนจะเกิดภูเขาไฟปะทุ ก็จะ แผ่นดินไหวก่อนนะคะ ค่ะสองเหตุเลยนะคะ และสุดท้ายกลายเป็นภูเขาไฟปะทุอันนี้ประเด็นนี้นะคะ จะออกไปอย่างลักษณะนั้น นะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า แผ่นดินไหวเนี่ย เขามีการวัดอย่างไร มีมาตราอะไรบ้าง ค่ะในหนังสือของเรานะคะหน้าหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ นะคะลูกๆสามารถเปิดคู่ขนานกับครูไปได้เลยนะคะค่ะ อันนี้เป็นตารางนะคะมาตราริกเตอร์ในการวัดนะคะเราจะสังเกตว่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสามเนี่ยคนเริ่มรู้สึกการสั่นไหว ถ้าสามถึงสามเก้า สามจุดเก้านะคะคุณครูขออนุญาตเรียกว่าสามเก้าแล้วกัน ผู้คนที่อยู่ในอาคารรู้สึกเหมือนรถไฟวิ่งผ่าน มาดูเจ็ดบ้าง เจ็ดถึง เจ็ดจุดเก้าเนี่ยสิ่งก่อสร้างเสียหายแผ่นดินไหวแยกวัตถุที่พื้นเหวี่ยง กระเด็นนะคะ แล้วก็แปดนี่ก็แรงมากนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็มีมาตราแมกนิจูดอีกนะคะอีกแบบหนึ่งเวลาลูกๆได้ยินในโทรทัศน์ เขากล่าวเราก็จะได้ทราบว่าอีกมาตราหนึ่งนะคะที่นิยมใช้กันนะคะ ค่ะ ค่ะคราวนี้มาดูการกระจายการเกิดแผ่นดินไหวของโลก ในช่วงปีสี่สามถึงปีหกหนึ่งนะคะ ค่ะจะเป็นเส้นสีเหลืองๆกลมๆแดงๆส้มๆนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น เขตวงแหวนไฟ เขตวงแหวนไฟ นะคะ เราเราเคยได้ยินนะคะ ค่ะลูกๆค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ คือเขตวงแหวนไฟ นะคะ ค่ะ เห็นนะคะ ค่ะที่จะเกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆ ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันบ้างว่าประเทศไทยเรามีรอยเลื่อนที่มีพลังอ่ะ กี่รอยเลื่อนนะคะก็ขอบอกเลยว่ามีอยู่สิบสี่รอยเลื่อนหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะลูกๆจะได้ตามกันทันนะคะ ค่ะส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบภาคเหนือภาคตะวันตกและก็ตะวัน ภาคใต้ในด้านตะวันตกของภาคใต้นะคะมีทั้งหมดสิบสี่รอยเลื่อน นะคะลองดูสักรอยเลื่อนหนึ่งสิ นะคะรอยเลื่อน ที่ใกล้เราที่สุดรอยเลื่อน เพชรบูรณ์ ลูกๆเห็นไหมคะ รอยเลื่อนเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็ต่อจากเพชรบูรณ์ก็คือรอยเลื่อนอุตรดิตถ์นะคะ ค่ะ ดูในหนังสือก็จะเห็นนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ รอยเลื่อนค่ะ ค่ะ คราวนี้มาดูว่าสิ่งที่เสียหายหรือผลกระทบเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย จะเกิดอะไรบ้าง ก็เกิดสิ่งก่อสร้างพัง แผ่นดินแยก แผ่นดินทรุด เกิดไฟไหม้ เพราะว่าบางทีแผ่นดินไหวเนี่ยก็ทำให้ระบบไฟฟ้าเราหักโค่นล้มนะคะ เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดสึนามิถ้าเกิดแผ่นดินไหวในท้องทะเลนะคะ เกิดแผ่นดินถล่มตามมานะคะ อันนี้เป็นหลักใหญ่ๆ ความจริงมีเรื่องแยกย่อยเยอะเลยนะคะ ค่ะ เราดูกันนะคะ เราดูกันแผ่นดินไหวในเนปาลปี ห้าแปด นะคะ ปี ห้าแปด นะคะ ค่ะ อ่า ในกรุงกาฐมาณฑุก็ได้รับความเสียหายนะคะ ไปเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นจำนวนมาก ดูว่าแผ่นดินไหวเท่าไหร่นะคะ ขนาด เจ็ดจุดแปด ที่ระดับความลึก สิบห้า เมตรนะคะ นี่คือความเสียหาย เนี่ย ความเสียหายที่เกิดนะคะ มากมายเหลือเกินนะคะ เนปาลอยู่ตรงไหนหนอ เราดูหน่อยนะ ลูกๆเห็นอินเดียเป็นสีส้มไหมคะ ค่ะ ด้านบนทางตะวันออกนะคะ ด้านบนของสีส้มทางตะวันออกนะคะ เป็นเนปาลค่ะ สีเหลืองค่ะ นะคะ ด้านขวาของเนปาลเป็นภูฏานค่ะ สีม่วงนะคะ แล้วก็ยอยเล็กๆนะคะ อ่า บังคลาเทศนะคะ นี่คือเนปาล คืออยู่ในแถบที่เป็นเทือกเขาหิมาลัยนะคะ เป็นดินแดนที่มีความสูงนี่ค่ะ อ่า เราจะได้เห็นแผนที่ควบคู่ไปด้วยนะคะ ค่ะ คราวนี้มาดูแผ่นดินไหวในปัจจุบันปีใกล้ๆ เอาปี หกสาม ก่อนนะคะ เกิดขึ้นที่โครเอเชีย หกจุดสาม เดือนธันวาคม เม็กซิโก เจ็ดจุดสี่ มิถุนายนนะคะ แล้วก็มีเดือน อ่า สิงหาคมที่ไต้หวันนะคะ หกจุดเจ็ด กรีซกับตุรกี เจ็ด นะคะ ไทยเราก็ปี หกสาม ก็เกิดที่แม่เมาะลำปางนะคะ สองจุดหนึ่ง นะคะ ฟิลิปปินส์ หกจุดหก ก็ไม่เบาเลยนะคะ สำหรับฟิลิปปินส์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า อ่า อยู่ที่ไหนโครเอเชียนะคะ ค่ะ โครเอเชียเนี่ยอยู่ที่ยุโรปนะคะ ค่ะ นักเรียนเห็นฮังการีไหมคะ ค่ะ สีม่วงอ่อนๆนะคะ ฮังการี แล้วก็สีส้มๆที่คุณครูชี้นะคะ เป็นโครเอเชียนะคะ ที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ หกจุดสาม นะคะ หกจุดสาม ในปี หกสาม ค่ะ คราวนี้มาดูที่เม็กซิโกเหมือนกัน เม็กซิโกนี่อยู่ใต้สหรัฐอเมริกา สหรัฐก็อยู่ใต้แคนาดานะคะ อันนี้เป็นอเมริกาเหนือ เป็นทวีปนะคะ ค่ะ เม็กซิโกอยู่เนี่ยค่ะ ก็ในปี หกสาม ก็เกิดแผ่นดินไหว เจ็ดจุดสี่ ค่ะ เจ็ดจุดสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ไต้หวันบ้าง เห็นสีเหลืองๆ พื้นแผ่นดินใหญ่ๆนะคือจีนนะคะ ไต้หวันหยุดอยู่ทางนี้ค่ะ นะคะ เห็นไต้หวันไหมคะ เป็นเกาะนะคะ ค่ะ เกาะไต้หวัน ปึ๊บ ค่ะ เห็นไหมคะ ไต้หวันเกาะเล็กๆนะ ค่ะ เล็กๆนิดหนึ่งค่ะ เมืองหลวงคือไทเปนะคะ นี่ก็เกิดแผ่นดินไหวในปี หกสาม เหมือนกัน มาดูที่กรีซกับตุรกีสีม่วงกับสีเขียว นี่ก็เกิดแผ่นดินไหวนะคะ อยู่ที่เจ็ดนะคะ แมกนิจูดนะคะ ในปี หกสาม ค่ะ เห็นกรีซกับตุรกีนะคะ นะคะ อยู่ประเทศแถบเมดิเตอร์เรเนียนในแถบยุโรปค่ะ ค่ะ มาดูในปี หกสี่ บ้างนะคะ ปีนี้แหละค่ะ ว่าเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนบ้างนะคะ แล้วเราก็ไปดูแผนที่นะคะ คือชายฝั่งนิวซีแลนด์นะคะ หกจุดศูนย์ ในเดือนมิถุนายน ชายฝั่งปาปัวนิวกินี ห้าจุดสี่ ญี่ปุ่น ห้าจุดสาม อินโดนีเซีย หกจุดหนึ่ง นะคะ คุณครูบอกเดือนไว้แล้วนะคะ มาดูที่อินโดนีเซียกันก่อนนะคะ ในปี หกสี่ ค่ะ สีเขียวๆนี่คืออินโดนีเซียนะคะ เป็นประเทศหมู่เกาะนะคะ ใกล้ๆกับมาเลเซีย ไม่ไกลจากไทยเท่าไหร่นะคะ คราวนี้มาดูญี่ปุ่นบ้างค่ะ นี่แหละค่ะญี่ปุ่นสีส้มจางๆนะคะ ใกล้ๆกับเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ ใกล้กับจีน จีนสีเหลืองๆนะคะ นี่คือญี่ปุ่นค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในปี หกสี่ เหมือนกันนะคะ มาดูต่อไปนะคะ คราวนี้รอบๆชายฝั่งปาปัวนิวกินี ปาปัวนิวกินีเนี่ยอยู่ใน ทวีป ออสเตรเลียโอเชียเนียนะคะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นเกาะค่ะ ค่ะ ในเอกสารของเรานะคะจะกล่าวถึงว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย ก่อนเกิดเราควรจะทำยังไงมีการติดตามข่าวสารเตรียมสิ่งของนะคะสังเกตสัญญาณภัยที่ติดไว้นะคะขณะที่เกิดเนี่ยถ้าอยู่ในอาคารก็ต้องอ่าถ้าอยู่ในอาคารออกมาไม่ได้ก็หลบอยู่ใต้เตียงใต้โต๊ะหรือใต้ของที่เป็นตัวอาคารแข็งๆนะคะ ไม่ใช้ลิฟต์นะคะถ้าอยู่นอกตัวอาคารก็อยู่ให้ห่างจากอาคารสูงนะคะ ห่างเสาไฟฟ้าถ้าหลังเกิดแล้วก็มีการตรวจสอบร่างกายตนเองนะคะแล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินไปตรวจสอบสิ่งปรักหักพังนะคะ ค่ะก็มีวิธีนะคะป้องกันดูแลตนเองนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะหวังว่าลูกๆคงได้รับความรู้ไป พอสมควรนะคะอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัด ท้ายคาบไปด้วยนะคะค่ะและจะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ